สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อโมกครับ
ชื่อแอนดี้ครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อชีค่ะ
แม่งอย่างกับอาหารแมวดูอาหารหมาดูดิ
โหดู
แอนดี้ไปข้ามมา
Meal ready to eat ค่ะ
อ๋อ
อาหารพร้อมทานสำหรับพวกแบบนักเดินทางพวกทหารอะไรอย่างเงี้ยตอนไปออกรบ
อืม
โคตรหนักหรอก มึงทหารแบกอย่างที่เป็นกันเหรอวะไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้
พี่ชี้เคยเป็นทหารใช่ไหมพี่
เคยเป็นมาก่อนฮะ เฮ้ยมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ลุงแถวบ้านหมดแรงพอดี
โอ้ อืม
เฮ้ยคอเลสเตอรอลตั้ง
แต่เราไม่กล้ากินเอง
35% เนี่ย
ทานเยอะไง
ไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้โห ไม่ได้กินแล้ววันนี้ทำมาให้กินปะเนี่ย
โอ้ เอาหืม
แม่งกี่มื้อวะเนี่ย
กินอันนี้ค่ะถาดในถาดเนี้ย
จริงเหรอ ฉันได้กลิ่นโชยๆมาแล้วฉันรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้
คือ ในถาดนี้พี่ลองอ่านก่อนในถาดนี้มันคืออะไร
อกไก่กับอะไรนะมันเขียนว่า
เขาบอกเหรอ
chicken breast อะกลิ่นมัน รสชาติเป็นไง
กลิ่นหอมอ่ะ
อันนี้มันก็คือ อ้าว
น่ากินใช่ไหมพี่
น้องเขา <laughs> มันกินได้หรอ
มาลองเลยนะไก่
เอาเลย
มา
อุ้ย ชิ้นใหญ่เลยเหรออร่อยไหมคะ
นุ่มดีนะ
เอาน่า อืม
ไม่รู้อร่อยหรือหิวอะแต่ก็โอเคกินได้
คือไม่ได้กินข้าวกินแก
เค็มแต่เค็ม
โอเคแล้วรสชาติมันใช้ได้แต่ว่ามันอาจจะเค็มไปหน่อยไหม
นี่คืออะไรนะ beef taco
แป้ง
ใช่ปะ
ใช่
อ่ะอันนี้เป็นถั่ว
เขาติดยี่ห้อมาให้ด้วยนี่
สรุปแกะหรืออะไร
ยากตรง ยากตรงนี้แหละ
เป็นสัตว์เหรอแกะ
ครับ
อันนี้คือชีสปะ รสชาติดมนี่
แม่งได้กลิ่นมาถึงนี้ <laughs> เหมือนห่อหมกอ่ะ
อุ้ย
กินแค่นี้ปะหรือว่าเอาชีสสเปรดมาใส่
เอาทุกอย่างที่เขามีอ่ะ
ห่อเข้าไป
ได้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
กินเลยแล้วกัน
กินเลยละกันลองดูวิถีคนเดินป่า
มาชน
เชีย
ชีสล้วนๆ
อร่อยไหมคะ
ไม่
เฮ้ย
กางเกงแพงวะเนี่ย ถ้าอ้วกไปเลยนะ
เฮ้ย
ไม่แย่กินได้กินได้ไม่แย่
ขออนุญาตนะคะทุกคน มันไม่ได้กินอาหารเสียอยู่ใช่ไหม มันไม่เสียไม่เสียใช่ไหม
พี่เคี้ยวก่อนพี่เคี้ยวก่อน
มันไม่ใช่รสชาติที่ชีต้องการอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ รู้สึกว่า MRE คือสิ่งที่ สมควรที่จะพกไปกินไหม
เนื้อโอเค แป้งต้องร้อน เอาชีสออก
อืม
เอาจริงๆนะถ้าไม่คิดอะไรมากกินแป้งเปล่าๆประทังชีวิตไปเถอะจริงๆ
ไม่ได้มันหนักเกินไปเอาจริงถ้าพกอย่างเนี้ย
อืม ใช่
ไม่น่า work
backpack เหรอ หรือขับรถ ขับรถได้ดิ ขับรถถังเนี่ยได้พกไปเลยเอาไปกินที่ไหนเนี่ย
อืม อย่าเลย
เอาไปกินที่ไหนลาดดำ อย่าลืมติดตามชมคอนเทนต์สนุกๆ ได้ที่
Shopee Foodie กันด้วยนะ
บ๊ายบาย
ไบรไบรไบร
บาย